แวบแรกเลยที่รู้จักกัน จำความรู้สึกตอนนั้นได้คือตอนนั้นเขาอยู่ม.1 แล้วเป็นตึกเรียนของเด็กม.1 ซึ่งเราก็เรียนห้องติดกับเขาตอนนั้นเราเดินเรียน ปรากฏว่า เขานั่งอยู่หลังห้อง แล้วเราก็เดินผ่านประตูห้องนั้นน่ะพอดี แวบแรกที่เราเห็นตอนนั้นน่ะ เรารู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้น่ารักมาก แล้ว เราจะทำยังไงที่จะทำให้เรารู้จักเขา ก็คิดหนทางต่างๆนานา พอรู้ว่าเปรียบเสมือนดอกฟ้ากับหมาวัดซะเหลือเกิน จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราอยากรู้จักเขาครับ
รู้จักกันได้ยังไงหรอ ก็รู้จักกันก็คือเรียนโรงเรียนที่เดียวกันใช่ไหมแล้วเขาก็เป็นรุ่นพี่ ตอนแรกก็ไม่รู้จักกัน แต่ว่า ทีนี้ใช่ไหมตัวหนูเองก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ส่วนเขาก็เป็นดรัมเมเยอร์ ช่วงแรกๆเนี่ยแบบ เห็นขี้หน้าแล้วก็ไม่ชอบเลยชอบมันเดินแบบด้อมๆมองๆว่า เอ้ยไอ้ผู้ชายวันนี้มันอะไรวะหน้าตาก็แก่ หืม หน้าตาทุเรศอุบาทตอนแรกเกลียดมาก แต่เชื่อไหมว่าเขาบอกว่าเกลียดอะไรแล้วก็จะได้อย่างนั้นอือฮึหลังจากนั้นเอาเบอร์มาจาก รุ่นพี่ที่แบบเป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วยกันแล้วก็โทรมาเบอร์บ้านเลยสมัยตอนนั้นอ่ะ นี่แหละก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แบบเริ่มรู้จักกัน หัวหน้าลีด ติดพร้อมพร้อมติดพร้อมพร้อมติดพร้อมพร้อม3 4
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าเรื่องเก่าที่เราเถียงตอนเข้านอนเราสองไม่ยอมอะไรเกิดมาขึ้นก่อนแล้วเธอก็งอนฉันจึงเล่นปูไต
เจ้าสาวเป็นคนยังไงล่ะครับ ดูจากภายนอกบุคลิกเขาอาจจะดูน่ารักน่ารัก เงียบๆนิ่งๆ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนดื้อ หัวแข็งมาก อะไรที่เขาเข้าใจไปแล้วเนี่ยมักจะทำให้ เขาตัดสินใจเลยว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นคือถูก แต่เราก็มักจะยกแม่น้ำทั้งห้าแล้วก็อธิบายให้เขาฟังทุกอย่างเพื่อให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรแล้วก็สิ่งที่เขาเข้าใจผิดนั้นคืออะไร นั่นเป็นบุคลิกของเขาคือการดื้อเงียบ อีกอย่างหนึ่งที่คนภายนอกอาจจะไม่รู้จักเขาก็คือว่า เขาเป็นคนจิตใจดีมาก เวลาเราไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ย เราจะมี อาหารหมา ไว้หลังรถ เพื่อที่จะ ให้หมาจรจัด ต่างๆตามที่ที่เราไปด้วยกัน ทุกครั้งที่อาหารหมาหมดหรืออะไรหมด เขาก็จะเป็นคนกระวนกระวายหรือเดือดร้อนใจที่จะต้องหาอาหารหมาตรงนั้น เพื่อมาเก็บไว้หลังรถเพิ่มเติมเพื่อให้หมาตัวต่อไป สัตว์ต่างๆนานาที่อยู่รอบๆตัวเขาก็จะไม่เป็นอันตรายเลย แม้กระทั่งสัตว์มีพิษก็แล้วแต่ ตะขาบเอยหรืองูเอยเขาก็จะพยายามไม่ให้เราตีให้เราจับออกไป นั่นคือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เราประทับใจในตัวเขามาก คิดว่า ขนาดสัตว์พวกนั้นที่มีพิษเขายังไม่ทำร้ายและเราดีกับเขาขนาดเนี้ยเขาคงไม่ทำร้ายเราเช่นกันครับ
เจ้าบ่าวเป็นคนอย่างไรล่ะคะก็ จริงๆแล้วถ้าคนรู้จักผิวเผินอ่ะจะมองว่าเขาเป็นคนที่ตลกเฮฮาชอบทำให้คนอื่นหัวเราะใช่ไหมแต่ความจริงๆแล้วอ่ะ เขาเป็นคนที่มีสองบุคลิกในคนคนเดียวกันก็คือหนึ่งก็บุคลิกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นคนที่ตลกเฮฮาอีกด้านหนึ่ง เป็นเหมือนแบบเหมือนตลกทั่วไปที่แบบเวลาอยู่ด้วยกันกับคนที่รักแล้วใช่ไหมก็คือจะเงียบจะนิ่งจะไม่ค่อยคุยบางที มีบางอารมณ์เหมือนกันที่แบบแอบน้อยใจว่าเอ้ยทำไมอ่ะทำไมเวลาอยู่กับคนอื่นเฮฮาปาร์ตี้แต่ทำไมพอกลับเข้ามาอยู่กับเราทำไมต้องนิ่งต้องเงียบต้องซีเรียสใส่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ลึกๆก็เป็นคนจิตใจดีนั่นแหละ
ไก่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  ไก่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 
เริ่มสนใจเจ้าสาวตั้งแต่ตอนไหนแล้วครับ ก็ต้องบอกว่าแว็บแรกที่เห็นเลยครับ เพราะว่าเขา น่ารักมาก ซึ่งตอนนั้นเราบอกได้เลยว่าเขาน่ารักจริงๆ ยิ่งเราได้รู้จักกับเขา แล้วเรารู้ว่าชื่อของเขาคือยูโกะโอซาคะ ยิ่งทำให้เราอยากรู้จักเขามากขึ้น นั่นคือสิ่งที่ น่าค้นหามากยิ่งขึ้น นั่นคือเว็บแรกที่ผมรู้จักเขาครับ
เหตุการณ์ที่เริ่มจะสนใจพี่เพชรเหรอคะ ก็คือว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเขาโทรมาบอกว่า เนี่ยอยู่แถวๆเซเว่นที่บ้านให้ออกมาเจอกันหน่อย เราก็คิดว่าแบบเขาน่าจะนั่งรถประจำทางมา แต่ว่าพอออกไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยกลายเป็นว่า เจอผู้ชายคนหนึ่งกำลัง ขี่จักรยานมา <laughs> แล้วก็ ปรากฏว่าเหงื่อโชกเต็มตัวไปหมดเลย คือเราก็งงมากโอ้โหปั่นจักรยานมาตั้งไกลมากซึ่งบ้านเขากับบ้านเราเนี่ยมันห่างกันประมาณ20กว่าโลได้อะ มาเพื่อแค่เจอเราประมาณไม่กี่นาทีไม่ถึง5 นาทีอะมาแค่ว่าขอแค่ให้ได้เจอแล้วเขาก็ปั่นจักรยานกลับบ้านเขาต่อตอนนั้นเราก็เริ่มแบบโหผู้ชายคนนี้แบบความพยายามสูงมากๆนั่นแหละค่ะก็เลยเป็นจุดที่เริ่มแบบลองเปิดใจลองคุยกันให้มัน มากขึ้นกว่าคำว่าพี่น้อง
ถามว่าประทับใจในตัวเจ้าสาวตรงไหนนะครับ ต้องตอบว่า งานที่ผมทำอยู่ มันเจออุปสรรคมากมาย แล้วก็เจอปัญหามากมายเช่นกัน ทุกปัญหาที่เจอเนี่ยเรามักจะใช้เซนส์แรกในการตัดสินใจของเราเสมอ แต่เขามักจะมีเซนส์แรกของเขาเสมอเช่นกัน ที่จะช่วยเราแก้ปัญหานั้นไปได้ ซึ่งหลายๆปัญหาที่เกิดขึ้น วิธีการแก้ปัญหาของเรามันผิด แต่วิธีการแก้ปัญหาของเขามันถูก ซึ่งความคิดเห็นของเรามันขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิง แต่พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำไปซ้ำมาหลายๆครั้ง จนทำให้เรารู้ว่า เขาช่วยแก้ปัญหาจริงๆ ช่วยตัดสินใจจริงๆว่าเหตุการณ์นี้ ควรจะแก้ปัญหายังไง เหตุการณ์ไหน เราควรจะอ่อน เหตุการณ์ไหนเราควรจะแข็ง นั่นคือ คู่ชีวิตของเราครับ
ประทับใจอะไรในตัวพี่เพชรเหรอคะจริงๆมันก็มีหลายๆเรื่องที่ประทับใจเล็กๆน้อยๆรวมๆกันแต่ว่า เรื่องที่ ประทับใจหลักๆเลยก็คือมีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่จำไม่เคยลืมเลยคือตอนหนึ่ง หน้าแพ้สารเคมีหนักมากซึ่งแบบเป็นสิวเห่อะเต็มไปหมดเลยแต่เขา ไม่เคยว่าไม่เคยแบบอะไรคอยให้กำลังใจเราตลอดแบบ จะไปไหนจะอะไรไม่เคยอายที่จะเดินด้วยแล้วคอยให้กำลังใจ ตลอดเวลาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าอื้อฮือ ขนาดตัวเรายังอายเลยแต่เขาเดินกับเราแล้วเขาไม่อายอะแล้วมันก็จะมีเล็กๆน้อยๆที่แบบ เขา มันดูน่ารักดีอะสำหรับผู้ชายอะเช่น การที่เขาไม่เคยบ่นว่าเราอ้วนหรือไม่เคยตำหนิไม่เคยอะไรเลยไม่ว่าเราจะกินเก่งกินเยอะแค่ไหนจะเป็นยังไงเขากลับ ให้เราแบบทำตัวตามสบาย ไม่จำกัดว่าต้องอย่างงั้นเธอต้องทำอย่างงั้นเธอต้องเป็นอย่างงี้ก็คือเอาง่ายๆว่าเขา รักแล้วก็ ยังไงอะ ในสิ่งที่เราเป็นน่ะ
วินาทีที่ทำให้รู้ว่าเขาคือคนที่ใช่ มันไม่ใช่วินาทีไหน แต่มันคือวินาทีแรก จนถึงวินาทีนี้ แล้ววินาทีต่อๆไป มันเป็นเวลานานมากที่เราอยู่ด้วยกันมา มันพิสูจน์อะไรหลายๆอย่าง มันบอกว่า เขาเนี่ยแหละคือคนที่ใช่จริงๆ มันบอกไม่ได้หรอกครับว่าวินาทีไหน แต่ผมคิดว่า มีอยู่แค่3วินาที คือวินาทีที่แล้ว วินาทีนี้ แล้วก็วินาทีต่อไป ที่จะมีเขาตลอดไป
วินาทีที่เริ่มคิดว่าพี่เพชรเป็นคนที่ใช่ใช่ไหมคะก็น่าจะเริ่มจากการที่แบบพอคบกันมาไปพักหนึ่งนั้นสักระยะหนึ่งอะแล้วแบบเขาเริ่มทำอะไรน่าเกลียดน่าเกลียดใส่เราอะเช่น ตดดังมากแล้วเหม็นมากโดยที่ไม่อายหรือเลอดังมากแล้วก็เหม็นมากโดยที่แบบไม่รู้สึกอะไรว่ามันเป็นเรื่องน่าเกลียดอะ นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าโหทำกันขนาดนี้ น่าจะเป็นคู่กันแล้วแหละ แล้วมันก็จะมีช่วงเวลาที่ผ่าน เรื่องราวที่ทั้งความสุขทั้งความทุกข์กันมาโดยที่ไม่ทิ้งกันไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรเขาอยู่เคียงข้างเรามาตลอดอะนะคะ มีคำหนึ่งที่เขาพูดเสมอกับเราเวลาบางที มันอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างเขาพูดว่า คนที่จะอยู่กันไปจนแก่เฒ่าอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการให้อภัยกัน เนี่ยแหละค่ะเราก็เลยคิดว่าคนคนนี้แหละ จะอยู่กับเราไป จนตลอดชีวิตแน่ๆเลยจนวินาทีสุดท้ายที่เขามาขอแต่งงานเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยเป็นผู้หญิงที่โชคดีจังเลยอ่ะแบบ เขาไม่ได้คิดแบบจะคบไปวันๆไม่ได้คิดแบบคบไปเรื่อยเปื่อยอะอยากแบบเขาอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเราเขาคิดว่าเราใช่แล้วเราก็คิดว่าเขาใช่เพราะว่าเขาก็ดูแลเราดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยก็จนเป็นวินาทีที่ตอบตกลงว่าโอเคจะแต่งงานจะร่วมชีวิตกับผู้ชายคนนี้ตลอดไปค่ะ
ไป หลบไปหมดแล้ว